สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wanpen Janhom รหัสนักศึกษา หก สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ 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 แปด ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษา มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ พอลิเมอร์ที่จะนำมายกตัวอย่างในวันนี้ คือจานพลาสติก เป็นพอลิเมอร์ชนิดพอลิสไตรีน เป็นพลาสติกชนิดเทอร์โมพลาสติก โดยทั่วไปสไตรีนพอลิเมอร์จะมีความแข็งเปราะแตกกร่านได้ง่าย แต่สามารถทำให้เหนียวขึ้นได้ โดยการเติมยางสังเคราะห์นิวทาไดอีนลงไป ซึ่งเรียกว่าสไตรีนทนแรงอัดสูง ซึ่งการใช้โมโนเมอร์ชนิดโคพอลิเมอร์ พอลิเมอร์ที่ประกอบด้วยโมโนเมอร์สองชนิด เพื่อปรับปรุงคุณภาพและสมบัติของพอลิเมอร์อื่นให้ดีขึ้น เมื่อรวมตัวกันพอลิเมอร์อื่น จะทำให้คุณสมบัติเปลี่ยนไป เช่น มีความเหนียวขึ้น และมีความแข็งเพิ่มขึ้น ทนต่อความร้อนเพิ่มขึ้น อุณหภูมิจุดหลอมตัวสูงขึ้นค่ะ พอลิสไตรีนบริสุทธิ์มีลักษณะใสคล้ายกระจก ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตพอลิสไตรีนให้มีคุณภาพดีขึ้น มีความเป็นปึกใสแข็ง และขึ้นรูปได้ง่ายค่ะ สมบัติของพอลิเมอร์ชนิดนี้มีดังนี้ หนึ่ง มีความแข็งแต่เปราะแตกกร่านง่าย น้ำหนักเบาราคาถูก สอง ไม่มีสีไม่มีกลิ่น มีความใสผิวเรียบ ใส่สีเติมแต่งได้ง่ายและยังคงความโปร่งใสเช่นเดิม สาม ทนทานต่อสารเคมีทั่วไป แต่ไม่ทนต่อสารไฮโดรคาร์บอน เช่นตัวทำละลายอินทรีย์ สี่ เป็นฉนวนไฟฟ้า ห้า ไม่ดูดความชื้น เกิดไฟฟ้าสถิตได้ง่าย ทำให้ดูดฝุ่นละอองได้ดี หก การหดตัวสูงเมื่อตัวเย็น ทำให้ถอดจากแม่พิมพ์ได้ง่าย เจ็ด ไม่ทนต่อสภาพแวดล้อมภายนอก ผิวเสื่อมสภาพได้เร็ว ไม่ทนต่อการถูกขีดข่วนค่ะ ขอบคุณค่ะ